ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนโมดูลที่ 12 นะคะ คือเรื่อง British and American Accents หรือสำเนียงภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและแบบอเมริกันนะคะสำหรับเรื่องของสำเนียงนั้น จริงๆ แล้วนักศึกษาคงคุ้นเคยกับคำว่าสำเนียงกันเป็นอย่างดีนะคะ เนื่องจากว่าในภาษาไทยเราเองเราก็มีสำเนียง เช่นสำเนียงคนไทยภาคกลาง สำเนียงคนไทยภาคอีสาน ในภาษาอังกฤษก็เช่นกันนะคะ เราก็จะมีสำเนียงภาษาอังกฤษแบบต่างๆนะคะ ถ้าลองมองว่าในโลกเรานี้เรามีคนที่พูดภาษาอังกฤษอยู่หลายล้านคน เราจะเห็นว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยพูดด้วยสำเนียงต่างๆกัน เช่นบางคนก็พูดด้วยสำเนียงอเมริกัน บางคนก็พูดด้วยสำเนียงอังกฤษ หรือว่าออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือว่าสำเนียงอังกฤษแบบไทย มีสำเนียงภาษาอังกฤษอยู่มากมายนะคะ อย่างที่นักศึกษาจะได้เห็นจากดาราภาพยนตร์ หรือว่านักอ่านข่าวทั้งหลายนะคะ ที่จะออกเสียงด้วยสำเนียงต่างกัน ทีนี้คำว่าสำเนียงนั้นนะคะ เมื่อเราพูดถึงความแตกต่างทางด้านสำเนียง เราจะพูดถึงความแตกต่างทางด้านการออกเสียงนะคะ สิ่งที่ทำให้สำเนียงของแต่ละคนต่างกันไปเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเขาออกเสียงแต่ละเสียงต่างกันไปอย่างไรหรือไม่ เช่น บางคนอาจจะออกเสียงแตกต่างกันทางด้านเสียงสระ เสียงพยัญชนะ การลงเสียงหนักเบา และการออกเสียงคำนะคะ อันนี้คือทำให้เกิดความแตกต่างทางด้านสำเนียงนะคะ คือคนที่พูดด้วยสำเนียงอังกฤษแบบอังกฤษก็จะออกเสียงสระไม่เหมือนกับคนที่ออกเสียงด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษแบบอเมริกันในเสียงสระบางเสียง หรือเสียงพยัญชนะบางเสียงนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ส่วนสำเนียงหมายถึงอะไรนั้น สำเนียงหมายถึง prominence given to a syllable usually by the use of pitch นะคะ ก็คือการที่เราให้น้ำหนักหรือว่าการเน้นนะคะ ในแต่ละพยางค์ไม่เหมือนกัน การเน้นนั้นๆเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำอย่างไร แล้วในนั้นคือความหมายที่หนึ่งของคำว่าสำเนียง ส่วนความหมายที่สองคำว่าสำเนียงก็คือ a particular way of pronouncing ก็คือเป็นวิถีทางที่เราออกเสียงต่างๆนะคะ ว่าแต่ละคนมีวิธีการออกเสียงเฉพาะตน สำเนียงภาษาอังกฤษแต่ละอันก็จะมีการออกเสียงที่มีลักษณะเฉพาะตนแตกต่างกันไป ในที่นี้นะเราจะเน้นที่การออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษ 2 แบบ คือสำเนียงภาษาอังกฤษมาตรฐานแบบอังกฤษนะคะ ซึ่งเรียกว่า Received Pronunciation หรือ RP นะคะ และสำเนียงอังกฤษมาตรฐานแบบอเมริกัน คือ General American หรือ GA นะคะสำหรับความแตกต่างในสำเนียงภาษาอังกฤษนั้น อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเมื่อเราจะดูความแตกต่างด้านสำเนียง เราจะดูว่าการออกเสียงสระของผู้พูดนั้นแตกต่างกันหรือไม่ การออกเสียงพยัญชนะแตกต่างกันหรือไม่ การลงเสียงหนักเสียงเบาหรือ stress ของผู้พูดนั้นต่างกันหรือไม่ และการออกเสียงคำบางคำก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะคะ เช่นถ้านักศึกษาได้ดูว่าการออกเสียงตัวอย่าง เช่นคำว่า cure ที่แปลว่ารักษา คำว่า face ที่แปลว่าหน้า คำว่า choice ที่แปลว่าตัวเลือก คำว่า mouse ที่แปลว่าปาก คำว่า car ที่แปลว่ารถยนต์ หรือคำว่า ran ที่แปลว่าวิ่ง นักศึกษาจะเห็นว่า บางคำนั้นเมื่อเราออกเสียงด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษแบบต่างๆ ก็จะทำให้การออกเสียงนั้นแตกต่างกันไป เช่น คนอเมริกันเมื่อออกเสียงคำว่า car จะออกเสียงตัว r ส่วนคนที่พูดด้วยสำเนียงอังกฤษนั้นจะไม่ออกเสียงตัว r ก็คือจะออกคำว่า car ว่า car ส่วนคนอเมริกันจะออกว่า car ที่มีเสียงตัว r นะคะ อย่างเช่นที่นักศึกษาจะได้ฟังจากตัวอย่าง
I will give the received pronunciation.
And I will give the general American pronunciation.
Cure,
Cure.
face,
Face.
choice,
Choice.
mouth,
Mouth.
car,
Car.
ran.
Ran.
Australian pronunciation and New Zealand pronunciation are kind of similar and closer perhaps to British pronunciation or received pronunciation than the general American pronunciation. Australian English might sound a bit like this. Cure, face, choice, mouth, car, ran. New Zealand pronunciation is perhaps a little higher than Australian pronunciation. One big difference is that the New Zealanders tend to pronounce their E's as I's, so seven would become sivin and yes, yes.
ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องเสียงสระในภาษาอังกฤษนะคะ ว่าสำเนียงภาษาอังกฤษแบบต่างๆ นั้นออกเสียงสระแตกต่างกันหรือไม่นะคะ เสียงสระในภาษาอังกฤษแบ่งได้เป็น2อย่าง คือสระเดี่ยวและสระผสมนะคะสำหรับสระเดี่ยวนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะ นักศึกษาจะได้ฟังการออกเสียงสระเสียงสั้นตามตัวอย่างที่เจ้าของภาษาทั้งภาษาอังกฤษและอเมริกันได้ออกเสียงให้ฟังนะคะ ในตัวอย่างต่อไปนี้
Short vowel.
I will give the received pronunciation.
And I'll give the general American pronunciation.
Happy,
Happy.
bit,
Bit.
bed,
Bed.
bad,
Bad.
laugh,
Laugh.
about,
About.
actuality,
Actuality.
lot,
Lot.
foot,
Foot.
cup.
Cup. Long vowels.
I will give the received pronunciation.
And I'll give the general American pronunciation.
B,
B.
father,
Father.
four,
Four.
boot,
Boot.
bird.
Bird.
ต่อมานะคะนักศึกษาก็จะเห็นว่าเสียงสระนะคะในภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนั้นมีความแตกต่างกันนะคะอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยในเสียง3เสียงด้วยกันคือความแตกต่างที่1คือความแตกต่างในการออกเสียงคำว่า laugh ที่แปลว่าหัวเราะนะคะนักศึกษาจะเห็นได้ว่าคนอเมริกันจะออกเสียงคำนี้ว่า laugh ส่วนคนอังกฤษจะออกว่า laugh นะคะเช่นเดียวกับคำว่า pass grass glass และ dance นะคะซึ่งคนอเมริกันก็จะออกเป็นเสียงแอร์นะคะดังที่นักศึกษาจะได้ฟังต่อไปนี้นะคะ
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Laugh,
Laugh.
path,
Path.
grass,
Grass.
glass,
Glass.
dance.
Dance.
ต่อมาความแตกต่างอันที่2คือความแตกต่างในการออกเสียงคำว่า lot นะคะคนอังกฤษนั้นจะออกเสียงคำว่า lot ด้วยเสียงสระอส่วนคนอเมริกันนั้นจะออกคล้ายๆกับเสียง r นะคะคำว่า lot ที่แปลว่ามากจะออกเสียงเหมือนกับคำว่า hot pot stop rob involve obvious นักศึกษาจะได้ยินจากเจ้าของภาษานะคะว่าแต่ละสำเนียงออกเสียงแตกต่างกันอย่างไร
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Lot,
Lot.
hot,
Hot.
pot,
Pot.
stop,
Stop.
rob,
Rob.
involve,
Involve.
obvious.
Obvious.
ต่อมานะคะความแตกต่างในสระเสียงสั้นอันที่3ก็คือเสียงสระของคำว่า bird นะคะในสระของคำว่า bird นั้นคนอเมริกันจะออกเสียงตัว r ซึ่งจะออกเป็นคำว่า bird แต่คนอังกฤษนั้นจะออกเสียงไม่มีตัว r คือจะออกว่า bird นะคะอย่างที่นักศึกษาได้ฟังในตัวอย่างที่จะได้ยินต่อไปนี้นะคะในคำว่า curd purse curse burst นะคะจะได้ยินว่าเสียง R นั้นเมื่อออกเสียงแบบอเมริกันเราจะได้ยินเสียง R ส่วนคนอังกฤษจะไม่ออกเสียง R นะคะ
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Curd,
Curd.
purse,
Purse.
curse,
Curse.
burst.
Burst.
ต่อมานะคะเสียงสระที่เป็นสระผสมนะคะจะก่อให้เกิดความแตกต่างระหว่างการออกเสียงแบบอังกฤษและอเมริกันสำหรับสระผสมนั้นนะคะคือการที่เราออกเสียงสระ2ตัวต่อกันนะคะในภาษาอังกฤษจะมีสระผสมทั้งหมด8เสียงและมีสระผสม4เสียงที่สำเนียงอังกฤษและอเมริกันออกเสียงเหมือนกันนั่นคือเสียง A I O R นะคะเช่นในกรณีของคำว่า bay by boy bow นะคะ
Diphthongs. I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Bay.
Bay.
Lay, may, stay, clay, pay.
Lay, may, stay, clay, pay.
Buy.
Buy.
Spy, fly, sky, mine, jive.
Spy, fly, sky, mine, jive.
Boy.
Boy.
Coil, joy, choice, moist, join, soil.
Coil, joy, choice, moist, join, soil.
Bow.
Bow.
Now, pound, down, sound.
Now, pound, down, sound.
ส่วนสระผสมที่ออกเสียงแตกต่างกันระหว่างสำเนียงมาตรฐานแบบอังกฤษและอเมริกันนั้นมีอยู่4เสียง คือเสียงสระในคำว่า near คำว่า hair คำว่า peel คำว่า boat ดังที่นักศึกษาจะได้ยินจากตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ สระแรกที่นักศึกษาจะได้ยินคือสระของคำว่า near ear fear beer sphere ให้นักศึกษาลองศึกษาว่าคนอังกฤษและอเมริกันออกเสียงแตกต่างกันยังไง นักศึกษาจะเห็นว่าคนอเมริกันนั้นไม่ออกเสียงสระแบบนี้ให้เป็นสระผสม คือจะออกเหมือนกับเสียงอิ แล้วตามด้วยสระตัวพยัญชนะ r เป็น near ไม่ใช่ near ไม่ได้ออกเสียงอิเอเหมือนคนอังกฤษนะคะ นักศึกษาลองฟังดูนะคะ
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Near.
Near.
Fear, beer, cheer, tear.
Fear, beer, cheer, tear.
Hair.
Hair.
Bear, scare, fair, spare.
Bear, scare, fair, spare.
Pure.
Pure.
Lure, endure, poor.
Lure, endure, poor.
Boat.
Boat.
Load, stone, bone, pony.
Load, stone, bone, pony.
สำหรับเสียงที่สองซึ่งเป็นเสียงสระผสมนั้นคือเสียง air กับเสียง air ในภาษาอังกฤษและอเมริกันตามลำดับนะคะ เช่นในคำว่า fair stair flare pair นักศึกษาจะเห็นว่าคนอังกฤษที่ออกเสียงสำเนียงแบบอังกฤษนั้นจะออกเสียงเหมือนเสียงสระผสมคือ air ส่วนคนอเมริกันจะออกเสียง air
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Fair,
Fair,
stare,
stare,
flare,
flare,
pear.
pear.
ต่อมาคือการออกเสียงคำว่าเสียงสระอัวนะคะ คนอังกฤษที่ออกเสียงสำเนียงแบบอังกฤษนั้นจะออกเสียงอัว ส่วนคนที่ออกเสียงแบบอเมริกันนั้นจะออกเสียงคล้ายๆกับอุเฉยๆนะคะ ให้นักศึกษาลองฟังดู เช่นในคำว่า lure คำว่า cure คำว่า pure คำว่า endure
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Lure,
Lure,
cure,
cure,
pure,
pure,
endure.
endure.
ต่อมาคือการออกเสียงสระเสียง o กับ o เช่นในคำว่า boat load go own นักศึกษาจะเห็นได้ว่าคนอังกฤษออกเสียงสระนี้เหมือนเสียงเออุ o ส่วนคนอเมริกันจะออกเสียง o เหมือนเสียง o และอุตามกันมานะคะ คือกล่าวง่ายๆว่าคนอังกฤษเมื่อออกเสียงคำว่า boat ที่แปลว่าเรือนั้นจะออกเสียงว่า boat ส่วนคนอเมริกันจะออกว่า boat คือใช้เสียง o มากกว่าในกรณีของอเมริกัน ขอให้นักศึกษาลองฟังดูความแตกต่างนะคะ
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Boat,
Boat,
load,
load,
go,
go,
own.
own.
ค่ะ ความแตกต่างต่อมาก็คือความแตกต่างในสระผสม3เสียงนะคะ ก็คือเมื่อสระผสม3เสียงก็คือเรานำเสียงสระ3เสียงมาต่อกัน เช่น เรานำเสียง a e e มาต่อกัน เช่นในคำว่า player จะออกเสียงเหมือน player a a a e e ส่วนในคำว่า fire ซึ่งแปลว่าไฟ ก็จะออกเสียงเหมือน r e e มาต่อกัน fire ส่วนคำว่า employer ก็เหมือนกัน ก็จะออกเสียงเหมือน o e e มาต่อกัน คือ employer ส่วนคำว่า hour ก็เหมือนกันนะคะ ที่แปลว่าชั่วโมง ก็จะออกเสียงเหมือน r u e มาต่อกัน คือ hour และคำสุดท้ายนะคะ ก็จะออกเสียงเหมือนเอออุเออมาต่อกันนะคะ ส่วนเสียงสระคำสุดท้ายนี้เช่นในคำว่า mower นะคะ จะเป็นเสียงที่ภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและอเมริกันมีความแตกต่างกันนะคะ ให้นักศึกษาลองฟังความแตกต่างได้จากเสียงของอาจารย์ชาวต่างประเทศนะคะ ต่อไปนี้
Triphthongs. I'll do the general American pronunciation.
And I'll do the received pronunciation.
Player.
Player,
Fire.
fire,
Employer.
employer,
Hour.
hour,
Mower.
mower.
Consonants.
P, pet. B, bet. T, tail. D, desk. K, kite. G, girl. F, fat. V, vast. Th, think. Th, though. S, sin. Z, zinc. H, head. Ch, church. D, dead. M, male. N, nail. N, thing. L, law. W, with. R, right. Y, year.
ความแตกต่างที่นักศึกษาจะได้ยินต่อไปก็คือความแตกต่างในเสียงพยัญชนะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและอเมริกันเนี่ยจะมีเสียงพยัญชนะที่ไม่แตกต่างกันมากนะคะ จากสไลด์นะคะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าเสียงพยัญชนะในภาษาอังกฤษนั้นนะคะ ตามที่เราเคยได้เรียนมาในวิชาภาษาศาสตร์เบื้องต้นจะมีอยู่หลายเสียง ตามที่นักศึกษาจะได้เห็น แต่จะมีความแตกต่างบางประการเท่านั้นที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่ออกเสียงสำเนียงแบบอังกฤษและอเมริกันนะคะ อันแรกก็คือการออกเสียงพยัญชนะ R นะคะ ซึ่งเป็นความแตกต่างที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้นะคะ ในการออกเสียงระหว่างคนอังกฤษและคนอเมริกัน คนอเมริกันส่วนใหญ่จะออกเสียง R นะคะ ส่วนคนอังกฤษนั้นจะไม่ออกเสียง R เช่นในคำว่า car ที่กล่าวไปแล้ว คำว่ารถยนต์ คนอเมริกันจะออกเสียง R car ส่วนคนอังกฤษจะไม่ออกเสียง R จะอ่านว่า car นะคะ เสียงพยัญชนะนะคะ R ที่อยู่หลังเสียงเอนะคะ หรือเสียง R เช่นคำว่า bird คำว่า card คำว่า board นะคะ คนอังกฤษจะไม่ออกเสียง R เลย แต่คนอเมริกันจะออกเสียง R ตลอดนะคะ คือคำว่า bird card board นะคะ ออกเสียง R หมดทุกคำนะคะ ส่วนคนอังกฤษจะไม่ออกเสียง R เลย ก็จะออกเสียงคล้ายๆกับ bird card board ตามที่นักศึกษาจะได้ยินจากอาจารย์ต่างประเทศนะคะ ส่วนความแตกต่างอันสุดท้ายนั้นก็คือว่ามีบางกรณีเมื่อเราพูดประโยคต่อเนื่องกันไปนะคะ ในบางครั้งที่เราไม่มีเสียง R ปรากฏอยู่ในตัวสะกด แต่คนอังกฤษมักจะออกเสียง R แทรกขึ้นมา เช่นในกรณีของคำว่า the idea of Peter is marvelous คนอังกฤษนั้นบางครั้งจะออกเสียง R เมื่อมีเสียงสระต่อกัน เช่น ระหว่างคำว่า idea กับคำว่า of เขาจะออกเสียงเหมือนคล้ายๆกับ idea of idea of คือเหมือน idea of
I'll do the general American pronunciation.
And I'll do the received pronunciation.
The idea of Peter is marvelous.
The idea of Peter is marvellous.
ต่อมาเสียงพยัญชนะนะคะ อีกเสียงหนึ่งที่จะแตกต่างกันก็คือการออกเสียง T และ D ที่อยู่ตรงกลางคำนะคะ คนอเมริกันนั้นจะออกเสียง T ที่อยู่ตรงกลางคำนั้นคล้ายๆกับเสียง R เช่นคำว่า butter นะคะ later better water จะออกคล้ายๆกับ water อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือคนอังกฤษจะออกเสียง T ชัดเจน เช่นคำว่า water ก็จะออกว่า water ไม่ได้ออกว่า water นักศึกษาจะได้ยินจากอาจารย์ชาวต่างประเทศนะคะ
I'll do the general American pronunciation.
And I'll do the received pronunciation.
Butter.
Butter.
Later.
Later.
Better.
Better.
Water.
Water.
ต่อมานะคะก็จะมีคำบางคำ เช่นคำว่า new ที่แปลว่าใหม่นะคะ ที่สำเนียงอังกฤษและสำเนียงอเมริกันนั้นจะออกเสียงแตกต่างกันนะคะ คือจะออกเสียงคล้ายๆกับมีเสียง new กับ new นะคะ นักศึกษาจะได้ยินตามที่อาจารย์ได้ออกเสียงให้ฟังนะคะ
I'll do the general American pronunciation.
And I'll do the received pronunciation.
New.
New.
Lure.
Lure.
Endure.
Endure.
ต่อมาความแตกต่างลำดับต่อไปนอกจากเสียงสระและเสียงพยัญชนะแล้วนะคะ สำเนียงอังกฤษกับอเมริกันจะต่างกันในกรณีการลงเสียงหนักเสียงเบาด้วยเช่นกันนะคะ กรณีการลงเสียงหนักเสียงเบานั้น เช่นในกรณีของคำยืมนะคะ คำยืมจากภาษาต่างประเทศนะคะ เช่นคำว่า donate migrate นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคนอเมริกันนั้นจะลงเสียงหนักที่พยางค์แรก ส่วนคนอังกฤษนั้นจะลงเสียงหนักที่พยางค์ที่สอง
Stress in borrowed words. I'll do the general American pronunciation.
And I'll do the received pronunciation.
Cafe.
Cafe.
Matinee.
Matinee.
Detail.
Detail.
Salon.
Salon.
นะคะต่อมาก็คือการลงเสียงหนักนะคะ เมื่อคำนั้นลงเสียงหนักหรือเสียงเบา เมื่อคำนั้นลงท้ายด้วย suffix บางประเภท เช่น suffix ที่ลงท้ายด้วย ary ery และ ory นะคะ การออกเสียงนั้นเมื่อออกเสียงแบบสำเนียงอเมริกันนั้น เราจะออกเสียงทุกพยางค์นะคะ เช่นในกรณีของคำว่า compensate ที่แปลว่าชดเชยนะคะ เมื่อเราเติม suffix ory เข้าไปนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อเติม suffix ory เข้าไปแล้วเนี่ย การที่เราลงเสียงหนักเสียงเบาในภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและอเมริกันก็จะไม่เหมือนกัน ในภาษาอังกฤษแบบอเมริกันเราจะลงเสียงหนักที่คำว่า pen ส่วนการลงเสียงหนักเบาในภาษาอังกฤษแบบอังกฤษเราจะลงที่คำว่า say นะคะ นักศึกษาก็จะได้เห็นความแตกต่างนะคะ และตัวอย่างอื่นๆเพิ่มเติมดังที่นักศึกษาจะได้ยินต่อไปนี้นะคะ
Suffixes ate, airy, uri, ori. I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Donate.
Donate.
Migrate.
Migrate.
Compensatory.
Compensatory.
นอกจากนี้แล้วความแตกต่างทางด้านสุดท้ายนะคะ ระหว่างอังกฤษและอเมริกันก็คือการออกเสียงคำบางคำนะคะคำบางคำจะออกเสียงแตกต่างกันไปเลย เช่นคำที่ลงท้ายด้วยคำว่า berry เช่น blackberry strawberry cranberry นะคะ และคำอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งนักศึกษาค่อยๆศึกษาไปและจดจำความแตกต่างทีละเล็กทีละน้อยและรวบรวมไว้เป็น list นะคะ นักศึกษาก็จะสามารถแยกแยะความแตกต่างของระหว่างสำเนียงอังกฤษและอเมริกันได้นะคะ
I'll give the general American pronunciation.
And I'll give the received pronunciation.
Blueberry,
Blueberry.
blackberry, strawberry, cranberry.
Blackberry, strawberry, cranberry.
Rosemary,
Rosemary.
secretary,
Secretary.
library, conservatory, literary, legendary.
Library, conservatory, literary, legendary.
Missile,
Missile.
Docile,
Docile.
Domicile,
Domicile.
Agile, fertile, mercantile, juvenile, volatile.
Agile, fertile, mercantile, juvenile, volatile.
Banana,
Banana.
soprano,
Soprano.
compost,
Compost.
leisure,
Leisure.
schedule,
Schedule.
simultaneous,
Simultaneous.
data,
Data.
garage,
Garage.
progress,
Progress.
apricot,
Apricot.
yogurt,
Yogurt.
transient,
Transient.
glacier.
Glacier.
นอกจากแบบฝึกหัดที่นักศึกษาจะได้ฟังในโมดูลแล้วก็แบบฝึกหัดเสริมนะคะ ขอให้นักศึกษาลองฟังข่าว ฟังวิทยุ ฟังโทรทัศน์ต่างๆ มากมาย เช่นข่าว BBC หรือข่าว CNN ซึ่งมักจะใช้สำเนียงอังกฤษแบบอังกฤษและอเมริกันตามลำดับนะคะ เพื่อนักศึกษาจะได้เห็นความแตกต่างในชีวิตจริงว่าทั้งสองสำเนียงนั้นใช้ภาษาอังกฤษแตกต่างกันอย่างไร จุดประสงค์ในการเรียนโมดูลนี้ไม่ได้ใช่ว่าให้นักศึกษาจะต้องได้มีสำเนียงแบบเจ้าของภาษาเป๊ะๆ แต่ว่าอยากให้นักศึกษานั้นสามารถเข้าใจและสามารถสื่อสารได้รู้เรื่อง ได้เข้าใจทางด้านความหมายนะคะ ว่าผู้พูดต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรา เข้าใจและสื่อสารตอบโต้กลับไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้คือจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดในการเรียนโมดูลนี้นะคะ